ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่าหลวงชีเจ้าวัดจะให้อาหาร นั่นก็หมายถึงผลที่นำมาสู่รูปร่างกายของเรานั่นเอง หลวงชีเจ้าวัดได้แก่จิตผู้เป็นใหญ่ในร่างกายของเราดังคำที่ว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่าให้อาหารนั้นก็หมายถึงว่าอาหารที่เป็นปัจจัยแก่เจตสิกการรับรู้สัมผัสสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นกิเลสที่จะเพิ่มพูนขึ้นในตัวของเราอาหารที่นำมาสู่ชีวิตของเราสี่ประการนั่นก็คือกวริงกราหารอาหารคือคำข้าวผัสสาหารอาหารคือผัสสะคืออายตนะภายในและอายตนะภายนอกเกิดความรู้สึกรับอารมณ์มโนสัญเจตนาหารอาหารคือมโนสัญเจตนาความจงใจที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดการทำพูดคิดและก่อให้เกิดกรรมในที่สุดวิญญาณอาหารได้แก่อาหารคือวิญญาณคือวิถีวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปต่อไปนั่นเองเจริญพร